ครับวันนี้เรามาดูเรื่อง resection นะครับ resection คือการ รังวัดย้อนกลับเพื่อหา ข้อมูล หมุดนะครับ กรณีที่ว่า เรา อยู่ในงานก่อสร้างเนี่ยสมมติเราสร้างตึกหรือสร้างอาคารสักหลังหนึ่งเราสร้างหมุดนะครับ อาจจะเป็นวงรอบก็ได้นะฮะ แล้ว แต่เดิมมันไม่มีอะไรมาบดบังหรอกครับเพราะมันยังไม่มีตึกยังไม่มีอาคาร ไปเรื่อยๆแล้วเนี่ยมันมีอะไรมาบดบังนะฮะ เราต้องใช้วิธีการ resection เนี่ยเพื่อ หานะครับหาพิกัดจุดตั้งกล้องใหม่นั่นเองนะฮะ โดยข้อกำหนดของเขานะครับอย่างแรกนะครับ ต้องมีข้อมูลอย่างน้อย2หมุดนะครับมีค่าพิกัดนะครับของทั้ง2หมุดนะฮะแล้วก็2หมุดนั้นที่จะใช้งานเนี่ยต้องสามารถเห็นนะครับกล้อง คือเราไปตั้งกล้องตรงไหนเนี่ยแล้วมองเห็นจุดนั้นนะฮะ เราต้องส่องได้นั่นเองนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลองทำวิธีนี้ให้ดูนะครับก่อนอื่นนะฮะผมจะทำที่ setting out แล้วกันนะฮะ โอเคนะครับผมก็เข้าที่ setting out นะครับกด enter เข้าไปนะฮะ เลือก จุดตั้งกล้องนะครับ ปกติเนี่ยถ้ามีพิกัดเราก็ใส่เข้าไปนะฮะหรือจะโหลดออกมาก็ได้แต่ในกรณีนี้เราไม่มีนะครับ เพราะเราไม่ได้ตั้งบนหมุดเดิมแล้วนะครับเราก็จะใช้ resection นะครับเราก็กด resection ที่ F4 นะครับ แล้วก็มันก็จะมี resection นะครับ ด้วยพิกัดนะครับแล้วก็พวกค่าระดับนั่นเองนะฮะ นะครับซึ่งใน setting ก็ยังสามารถเข้าไปเลือกด้วยนะครับว่าจะวัดแบบหน้าซ้ายหน้าขวาหรือเปล่านะฮะรวมทั้งค่ามุมดิ่งด้วยนะฮะโอเคเราเข้า NEZ เลยนะครับปั๊บนะฮะ โอเค นะครับจากนั้นครับเขาให้ลองวัดนะครับวัดจุดแรกก่อนนะครับ ซึ่งการวัดเนี่ยมันก็จะมีอยู่2แบบนะ มุมก็ได้นะฮะ ก็คือเราเลือกได้ว่าเราจะ ใช้มุมหรือใช้ระยะนะฮะมันเลือกได้บางทีเราเล็งกล้องไปเนี่ย เล็งไปยังหมุดนั้นเนี่ยก็เลือกเป็นมุมก็ได้ หรือ กดวัดเอานะฮะ มี2แบบนะฮะโอเคอันนี้ผมเล็งนะโอเคมา ผมเริ่มก่อนนะฮะ ปั๊บผมเล็งไปยังจุดแรกนะฮะทุกคนนะครับเล็งไปยังจุดแรกนะ โอเคหมุดนี้นะโอเค จากนั้นครับผมก็กดวัดระยะนะครับ โอเค ผมได้มานะ ผมได้ ระยะมาแล้วนะฮะ ได้มุมได้อะไร ผมใส่ความสูงของเป้านะครับ ผมกด yes นะครับ จากนั้นนะครับ ตรงนี้นะครับที่จุดที่1เนี่ย ก็จะให้ ครับ เราเนี่ย โหลดข้อมูล point ขึ้นมานะครับ อย่างที่บอกต้องรู้พิกัดนะครับ กด F1 นะครับ โหลด อันนี้คือจุดที่3นะครับ กดโหลดปั๊บนะครับ จากนั้นนะครับกด ใส่ความสูงนะครับของเป้า กด next ครับ จากนั้นก็จะเปลี่ยนเป็นจุดที่2นะ เราก็เล็งไปยังจุดที่2ช่วงเล็งเนี่ยต้อง แม่นๆหน่อยนะ เพราะว่า มันเอาไว้ออกค่าพิกัดของเรานะ เราต้องเล็งให้ค่อนข้างละเอียดนะ โอเค ผมก็กด mesh เหมือนกันนะครับ ใส่ความสูงของเป้านะครับ กด yes นะครับ จากนั้นนะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นมานะฮะ เพื่อให้มันขึ้นคำว่าโหลดที่ F1 นะฮะ โหลดพิกัดของจุดที่2ขึ้นมานะครับ กด enter ปั๊บนะฮะ ซึ่งเนี่ยถ้าเรามองเนี่ยฮะ2จุดเนี่ยจะมีคำว่า cal ขึ้นมานะ สามารถคำนวณได้แล้วนะครับ อย่างที่บอกว่า2จุดนะผมลอง2จุดคำนวณเลยนะครับ กด cal ปั๊บ นะครับ ค่า n ค่า e แล้วก็ค่า z นะครับ100นะครับ 99.998 นะ เราสามารถจะเช็คนะครับ เช็คได้โดยการกด2อันนี้นะครับ อย่างเช่น อันแรกเนี่ยนะครับ result ของเขาเนี่ย เขาจะบอกว่า จุดที่1เนี่ยมีค่านะครับ standard deviation นะ ค่าเบี่ยงเบนเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะ ค่า2เท่าไหร่ นะครับ โอเค ส่วนคำว่า omit เนี่ยคือไม่ใช้นะครับ ไม่ใช้ เวลาจุดกรณีที่เรา resection หลายๆจุดเนี่ย เราสามารถกด omit ปิดเป็นในบางจุดได้นะฮะ นะครับ อย่างเช่นเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะครับ ส่วนค่านี้คือค่า standard นะครับ เห็นไหมครับว่า ใกล้เคียงมากนะเพราะพิกัดจริงๆเนี่ยของที่ผมตั้งไว้เนี่ยก็คือ100นะครับ100นะครับ แล้วก็10นะเดี๋ยวลองดูทีนะฮะอันนี้ผมจะใช้3จุดดูนะครับ อันนี้ผมเอาปั๊บ นะครับจากความสูงกด next นะครับ กดเลื่อนขึ้นมา โหลดข้อมูลนะครับ จุดที่3จากนั้นกด next นะครับ F3 ต่อไปจุดที่2ครับเล็งไปนะ ทำช้าๆนะครับ ทำช้าๆงานสำรวจทำช้าๆนะครับ ร้อนหน่อยนะตอนออกหมุดร้อนหน่อยแต่ว่าโอเคนะ ครับความสูงนะครับ ความสูงเป้านะได้นะ โอเค แล้วก็กดลูกศรเลื่อนขึ้นมานะฮะแล้วก็โหลด จุดที่4 enter เข้าไปนะครับ ครับจากนั้นกดผมจะเอาสักจุดหนึ่งนะครับ ผมกด next นะครับ ผมก็เล็งไปจุดที่3นะครับ ผมสร้าง3จุดเลยนะฮะเพื่อให้เห็นนะครับ แล้วผมก็กด mesh นะครับ ใส่ความสูงนะฮะใส่ความสูง นะครับจากนั้นกด yes นะครับ แล้วผมก็ไปโหลดนะครับโหลด จุดที่5ขึ้นมานะครับโหลดจุดที่5ขึ้นมานะครับแล้วผมก็กดให้มัน calculate นะครับ อันนี้พิกัดที่ได้นะครับนะพิกัดที่ได้นะ แล้วมาดู result กันนะครับดู standard deviation นะโอเคนะฮะ มีค่า z นะครับ เคลื่อนไปหน่อยนะฮะโอเคค่าพิกัด นะ อย่างเช่น result ที่ผมบอกนะครับ อย่างเช่นเขาก็จะสามารถจะเช็คได้ว่าค่าตรงไหนมันมี ตัวเลขค่อนข้างเยอะนะบางทีเราไม่ใช้นะฮะ เราสามารถจะกด omit เนี่ยปิดไปนะอย่างนี้มัน4ใช่ไหมครับผมกด omit มันจะเป็นลูกศรดอกจันขึ้นตรงนี้นะฮะ ผมก็ recal ใหม่นะฮะ recal นะครับ recal ใหม่ก็ได้ค่าพิกัดขึ้นมาอีกทีหนึ่งนะฮะ ค่ามันก็จะแกว่งๆนะฮะ เราสามารถที่จะ เลือกได้นะครับว่าจะทำยังไงนะฮะ อะไรประมาณนี้ครับกด omit ได้นะหรือจะรีคำนวณใหม่หรือจะ re measurement คือวัดใหม่นะหรือ add เพิ่มนะอะไรอย่างนี้นะฮะ ถ้าเราได้แล้วก็กดโอเคนะครับ นะฮะ แล้วก็ set azimuth นะครับ set azimuth นะ เนี่ย ได้ข้อมูลอยู่ตรงกล้องใหม่มาแล้วนะฮะเราก็ตั้งชื่อใหม่ซะนะฮะ เป็น ครับ เป็น BM2 นะฮะ กด record ปั๊บ นะฮะ นะครับเราก็สามารถจะมา set azimuth ต่อได้หรือ backsight NEZ ได้นะโอเค นี่คือวิธีการทำ resection นะครับ